ทุกๆเหตุการณ์นะคะ mindset นี้สำคัญนะคะ ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันย่อมดีเสมอ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเรานี่แหละเป็นคนนำเหตุการณ์ต่างๆนะคะ มาเกิดกับตัวเรา มันไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยมันไม่มีเหตุปัจจัยอะไรเลย แล้วมันจะเกิดขึ้นกับเราอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ กฎของธรรมชาติ กฎแบบ ทุกอย่าง กฎสัจธรรมบนโลกใบนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเหตุ มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ อะ อย่างเช่นโควิด ทำไมมันถึงเกิด ทุกคนก็น่าจะรู้นะ ว่าทำไมมันถึงเกิด ก็ ความวุ่นวายอ่ะ มันเกิดขึ้นในสังคมมากเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ย โควิดมานี่คือบอกเลยนะคะ ว่าจัดระบบระเบียบได้แบบ สุดยอดอะ เรามองในมุมบวก เรามอง ในสิ่งที่เหตุการณ์นั้นๆเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันสอนอะไรเรา ถ้าเรามองแบบนี้ สิ่งที่เราต้องทำคือต้องปรับตัว มันไม่ใช่มาต้องโอดครวญ คือการปรับตัวของมนุษย์เนี่ยมันมีตามสัญชาตญาณอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าคนที่มีสติ เขาก็จะมองออกว่าควรจะปรับตัวยังไง ขอบคุณเขาด้วยซ้ำ ขอบคุณโควิดเลยที่มา ถ้าโควิดไม่มา เอาจริงๆ เอคงไม่มานั่งไลฟ์แบบเนี้ย <laughs> คือขอบคุณมากๆ เพราะว่าเออยากทำอะไรอย่างเงี้ยมาประมาณ10กว่าปีได้แล้วนะคะ ถ้าคนเคยตามเอจริงๆนะ คนที่เป็นเพื่อนเอจริงๆที่รู้จัก เอเปิดเพจมากว่า10เพจแล้วนะคะ แล้วก็พยายามที่จะมาทำอะไรพวกเนี้ย หลายต่อหลายครั้งมากแล้ว แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย เพราะว่า ยังใช้ชีวิตแบบประมาณว่าไปขายคอนโดดีกว่า คือเอเป็นอาชีพอสังหา เป็นนักอสังหานะคะ ก็คือทั้งขาย ทั้งลงทุน ทั้งปล่อยเช่า ทั้งรับซื้อ ทั้ง ทุกอย่างอะค่ะ ก็คือเกี่ยวกับอาชีพอสังหานะคะ เป็นนายหน้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุการณ์ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันดีเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะมองออกเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนะคะ แล้วก็ใช้ข้อดีของมันที่มันสอนนะเหตุการณ์นั้นๆนะที่มันสอนเราอะเรื่องอะไรบ้าง แล้วเราก็แค่ปรับตัวแค่นั้นเองนะคะ ก็คือ อย่างเช่นสมมุติว่า คนที่โดน เขาเรียกอะไรอะคนที่โดนผลกระทบจากโควิดใช่ไหมคะ โดนไล่ออกบ้าง โดนจ้างออกบ้าง โดน ปลดพนักงานลาออกเอง เพราะว่า เขาบีบออกหรือตกงานไม่รู้ละค่ะ ก็คือ มันมี วิกฤตที่คนส่วนใหญ่เนี่ยคือ ช็อกตกใจ ตั้งสติไม่ได้ ขาดรายได้ เป็นหนี้ ไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้ ฆ่าตัวตาย เป็นอาชญากร ไปฆ่าคนอื่นมั่ง ทำร้ายคนอื่นบ้าง ลักทรัพย์ คือ รู้สึกว่าชีวิตมันอยู่ยากมากขึ้นกับสังคมเลยนะคะ ในช่วงแรกๆที่มีโควิด แต่ว่าคนกลุ่มหนึ่ง ที่เอเห็นบังเอิญว่าเอโชคดีที่เอเป็นคนที่อยู่ในเกือบทุกสังคมด้วยมั้ง ด้วยความที่ ชอบดู YouTube ชอบพัฒนาตัวเอง แล้วก็ชอบศึกษาหลายๆด้านด้วยกันนะคะ เอก็จะเห็นคนกลุ่มนึงเนี่ยก็คือ โฟกัสแต่เรื่องจิตตก ตกงาน เหนื่อย ไม่มีกำลังใจ เพลีย ไม่รู้จะทำอะไร เงินไม่มี รายได้ไม่มี หนี้ท่วมหัว เขาจะยึดบ้านยึดรถแล้ว จะทำอะไรดี จะอะไรดี กินเหล้า ยืมตังค์เพื่อน คือ กลุ่มพวกเนี้ยชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเลย แล้วเชื่อไหมคะว่าในที่สุดก็นำมาซึ่ง อาจจะทำร้ายคนอื่น หรือแม้กระทั่งทำร้ายตัวเองจนถึงขั้นฆ่าตัวตาย แต่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เอเห็นนะ อีกกลุ่มหนึ่งเลยนะ ดีใจใหญ่เลยโควิดมาปุ๊บ โอ้โห ฉันลาออกจากงานประจำเลย ขอบคุณมากเลยที่ไล่ฉันออก ฉันอยากทำตรงนี้มานานแล้ว อย่างเช่นเอ <laughs> ก็คือ เอก็ตามเขานะ เอก็ตามเขามาว่าโอเค คนกลุ่มที่เขาดีใจเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ คือ เขาทำออนไลน์นะคะ เขาลุยออนไลน์เต็มที่ เขาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เขาสร้างฐานแฟนบนโลกออนไลน์ เขาขายของออนไลน์ แล้วก็เขาทำรายได้มหาศาลจากการทำออนไลน์ เพราะว่าเขาออกไปไหนไม่ได้ เขาอยู่บ้านเขาโดนกักตัว สิ่งที่เขาจะทำได้ก็คือการสื่อสารกับลูกค้า หรือว่าการทำ ธุรกรรมต่างๆ การขายของอะไรต่างๆ ที่หารายได้จากออนไลน์ เพราะว่าสื่อออนไลน์แล้วก็ ของประเทศไทยคือ Facebook ใช่ไหมคะ มันเป็นอะไรที่มัน power มันทรงพลังมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คนกลุ่มนี้ค่ะ คนกลุ่มนี้ เขาประสบความสำเร็จและเขามีรายได้มหาศาลเลยนะคะ จากคนกลุ่มนี้ไม่มีเงินติดหนี้ติดลบ แต่คนกลุ่มนี้เขาตั้งเป้า100ล้านพันล้านอ่ะ เขาทำสำเร็จในปี 2020 นะคะ สิ้นปี 2020 นี้เขามาฉลองกันใหญ่เลย เขามาโพสต์กันใหญ่เลยว่าเขาทำ100ล้านสำเร็จ เขาทำพันล้านสำเร็จในปี 2020 ดูสิคะว่าโลกนี้คือโลกเดียวกันนะ เราอยู่บนโลกเดียวกันนะคะ แต่คนกลุ่มนี้ทำไมไม่มีตังค์ ทำไมหาไม่ได้ ทำไมมีแต่ปัญหา แต่คนกลุ่มนี้ทำไมประสบความสำเร็จในสถานการณ์เดียวกัน ในปีเดียวกัน ในช่วงเวลาเดียวกัน แล้วโลกนี้ทั้งใบคือโลกเดียวกัน เนี่ยมันก็เลยทำให้เอ รู้สึกว่า เอขอบคุณโควิดอะ ที่มันทำให้เอกล้าออกมาทำอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ ชื่นชมกับคนที่เขามองเห็นโอกาสแล้วเขาทำสำเร็จเราก็เลย ได้ผลประโยชน์คือตามรอยเขานะคะเพื่อที่เราจะได้สำเร็จอย่างเขาบ้างนะคะอันนี้คือเอเอามายกตัวอย่างให้ฟังว่าทุกๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นอกหักไม่ว่าจะเป็น แฟนทิ้งไม่ว่าจะเป็น ติดหนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น อะไรล่ะเยอะแยะมากมายไม่รู้ล่ะปัญหาอะไรของคุณต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเองอะ นายจ้างอะที่เขาไล่ออกอะเขาก็ต้องเลือกคนนะเขาก็ต้องเลือกคนที่ว่าก็คุณอะดูแล้วทั้งปีหรือว่า 3-4 ปีมาแล้วคุณไม่ได้สร้างผลงานอะไรที่มันดีขึ้นเลย คุณไม่ได้มี อะไรที่มันโดดเด่นหรือว่าช่วยในธุรกิจของเขาให้มันเจริญก้าวหน้าได้เลยเขาก็ต้องคัดคุณออก คือมันเป็นการกระทำของตัวคุณเองนะ คุณอย่าไปคิดว่า เหตุการณ์แบบโควิดเกิดขึ้นฉันก็เลยโดนไล่ออก no ค่ะ เอฟันธง 1,000,000% เลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ คือตรงนี้เอไม่ได้มาอยากมายกย่องตัวเองนะแต่เอ มีความรู้สึกว่าณตอนที่คนตกงานโดนไล่ออก คือเอ เป็นคนที่โดนจ้างงานเป็นคนที่มีคนมาเสนองานให้แล้วก็ ขึ้นเงินเดือนให้ด้วยนะ สำหรับ ตอนที่คนตกงาน แปลกไหมคืออันนี้เอถึงมั่นใจ 1,000,000% ไง ว่าสิ่งนั้นเหตุการณ์นั้นน่ะมันไม่ได้ทำร้ายคุณแต่คุณน่ะเป็นคนทำร้ายตัวคุณเองมากกว่า เอยกตัวอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เห็นชัดเจนเพราะเอพิสูจน์จากตัวเอง 1,000,000% เลย ชัดเจนเลยสำหรับเหตุการณ์นี้เอไม่มีผลกระทบนะคะ ที่เอลาออกมาเพราะเอตัดสินใจเองเพราะว่าเออยากทำตัวนี้มานานแล้วแล้วก็ เอขอบคุณโควิดเพราะว่าทุกคนอยู่ที่บ้าน ไปไหนไม่ได้ตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะกระโดดมาทำออนไลน์นี่คือ ตลาดใหญ่และโตแล้วก็เทรนด์กระแสมาแรงที่สุดเพราะฉะนั้นเอต้องกระโดดเข้ามาทำออนไลน์ มันก็เลยทำให้เป็นอะไรที่เอขอบคุณโควิดขอบคุณสถานการณ์เพราะฉะนั้นเวลาเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะอย่าดราม่าอย่าฟูมฟายแล้วก็อย่าไปโทษเหตุการณ์ มันเป็นที่ตัวคุณเอง แล้วคุณแก้ไขที่ตัวคุณเองแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น สมมติว่าคุณโดนไล่ออกจากงานแล้วตอนนี้ คุณเอาใหม่เลยตั้งต้นใหม่สร้างชีวิตใหม่สร้าง รายได้สร้างอาชีพใหม่ด้วยตัวคุณเอง ถ้าคุณ ไม่รู้จะทำยังไงคุณก็สามารถที่จะ inbox มาถามเอได้นะเอสามารถที่จะให้คำแนะนำได้นะคะสำหรับในเรื่องของการหาไอเดีย ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้จากตัวคุณเองจากความสามารถของคุณเอง คือ จริงๆแล้วเนี่ย คุณสามารถเริ่มใหม่ได้ สิ่งที่ไม่ดีช่างมัน ปล่อยมันไปเลย ไม่ต้องไปสนใจมัน คุณเอาใหม่ ถ้าคุณรู้เคล็ดลับนี้แล้วนะ คุณเอาใหม่ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะฉันนี่แหละ 100% ยอมรับสิ ยอมรับผิดชอบตัวเอง 100% สิ่งไหนที่เกิดขึ้นกับตัวเอง 100% อะ เรารับผิดชอบไปเลย 100% ว่า <laughs> ฉันนี่แหละเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้นเอง แล้วมันจบ แล้วปล่อยแม่งไปเลย แล้วเอาใหม่ เริ่มใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงต้นปีใช่ไหมคะ มันสามารถเริ่มได้ มันเป็นไทม์ไลน์ที่ทุกคนสามารถที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ มันดีอ่ะ มันรู้สึกว่า เอ้ย มันต้นปีอยู่นะ มันเดือนมกราอยู่เลย มันสามารถที่จะ set up ตัวเองใหม่ขึ้นมาได้นะคะ เอก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ คือแบบ รู้สึกว่า คนจะเศร้าหมองดราม่ามากเหลือเกินนะคะ ฟังคลิปนี้แล้วถ้าเกิดว่าใครมีไอเดีย ใคร มีพลังใจแรงบันดาลใจมากขึ้นนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะ เผื่อว่าเขาจะได้สติแล้วก็กลับมาใช้ชีวิต ให้มันดีขึ้นนะคะสำหรับตัวเขาเองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนที่เขารักนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยแล้วกันนะคะสำหรับ คลิปดีๆแบบนี้เอก็จะ ทำออกมาเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์เพจด้วยนะ แล้วก็ ไปติดตามที่ YouTube ให้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับ ชื่อเพจกับชื่อ Facebook เป็นชื่อเดียวกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้เอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ